คุณตา ตาขา คุณตาขา
เดินยังไม่ไหว
ตาชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
พอเจ้าหน้าที่เขามาเดี๋ยวนั่งรถ ambulance ไปโรงพยาบาล
นอนหงายได้ไหม
มันเจ็บอยู่ตรงนี้
อ๋อเจ็บตรงนี้นะ เราขอวัดความดันหน่อย นอนหงายไม่ได้เนาะ ไปฝั่งนู้น ขออนุญาตวัดความดันแป๊บนึง เป็นตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย เป็นตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
เป็นตั้งแต่กลางคืนนะคะ คือแกกินยาเหมือนกับยาคลายเครียดไปด้วยก็เลยคิดว่าแกหลงเพราะว่ายาคลายเครียดอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้มันหลายชั่วโมงแล้ว
ต่อ
เออเขาบอกว่าให้ไลน์บอก เจ้าที่
อะไร
คุณตานอนตะแคงหรือว่านอนหงายได้เพราะว่ามันไหว
คุณตาครับที่คุณตานอนคว่ำหน้าเนี่ยเป็นเพราะอะไร มันจุกหน้าอกหรือยังไงครับ
ไม่ใช่คือ
มันเจ็บหลัง
เจ็บหลัง
เจ็บหลังแล้วตะแคงหงายไม่ได้อ่ะ
ตะแคงพอได้แต่หงายไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะงั้นนอน
ที่เจ็บหลังนี่เป็นอยู่แล้วหรือเปล่าครับหรือว่าเพิ่งเป็น
ใช่
อาการเจ็บหลังเนี่ยครับเขาเป็นเพราะป่วยหรือว่าเพิ่งเป็นวันนี้
คือเจ็บคือเขาปวดหลังอยู่แล้ว
เป็นโรคเดิมอยู่แล้วใช่ไหม
จะมาเป็นหนักเมื่อวานตอนเย็น แล้วก็มาแขนขาอ่อนแรงตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหม ที่ต้องหิ้วปีกมา
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ว่างก่อน
นนทบุรีคันที่120 115หมาย15
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ
อ๋อยกหัวช่วยเขาอะมาฝั่งนี้
คุณลุงจับข้างไว้ครับ
โอ้โอ้
เดี๋ยวตรงนี้
ระวังแขนนะคะ อุ้ยหนึ่งสอง ยกฝั่งหัวช่วยหน่อย พอมันมาขวาเกินไปแม่
พนักงานสยามนนท์คันที่2
สยามนนท์คันที่2
15ป่วยชายหนึ่งรายมีการอ่อนเพลียไม่มีแรง มีสติถามตอบรู้เรื่อง สยามนนท์คันที่2ดำเนินการนำส่งรพบางกรวยไป
สยามนนท์คันที่2ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยวัย25โรงพยาบาลบางกรวย 1103
พนักงานสยามนนท์คันที่2
สยามนนท์คันที่2
464551 464551พร้อมผู้ป่วยว10รพบางกรวย
สับสยามนนท์คันที่2พร้อมผู้ป่วยวันที่12โรงพยาบาลบางกรวย 1112